สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจบ้าจอมเล่
เล่นครับมึงจะให้มันเอาปากมันเล็มมาก
น อุ้ยปากจระเข้ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยเนาะ
อุ้ยตัวเล็ก
อุ้ยตัวอันนี้ตัวเล็กเหรอพี่พัดตัวนั้นอะอ้วน เพราะพี่พัดตัวนั้นอ้วนเหมือนใครอะ อุ้ยตัวนี้อ้วนเหมือนพ่อเบนเลยอะ อุ้ยมันงับปากลงแล้วอะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อุ้ยพี่บัสมานี่พี่บัสแม่จ๋าเจอนี่ มานี่ แม่จ๋าเจอลูกจระเข้ตัวเล็กๆด้วยทุกคน ทุกคนมาดูจระเข้ตัวเล็กกัน นี่ไงนี่ไงมันกำลังเป็นจระเข้หนุ่มตัวเล็กๆเนี่ย นี่ไง
อ๋อนี่ไงอุ้ยตัวนี้
ตัวเท่าน้องบัสเลยอะ
นี่ตัวเงินตัวทอง
อ้วนอุ้มลูกดูสิ
นี่มันถั่วเห็นยังนี่มอง
นี่ไงนี่ไง มันถั่วมันถั่ว
ไม่มันยืนก็เห็นเห็นยังเห็นพ่อเห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ย
นี่ นี่
ถั่วเห็นยัง
นี่ทุกคนทุกคน
ไงเ
นั่น
ห็นยัง
แล้ว
อุ้ย
นี่หนู
พ่อเอามาหนูหน่อย
มันก็อุ้มก็ไม่เห็นเห็นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอเห็นยัง
นี่ไง นู่นนู่นนู่นนี่ตรงนี้
เห็นยัง นี่หนูต้องมายืนดูนี่นี่แล้วก็อุ้มดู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 พ่อชี้ดูผ่านดูนี่ไงเนี่ยมองเห็นยังเห็นยัง
มาดูตรงนี้ นี่ นี่ นาน
ตัวเล็ก
นาน ตรงต้นไม้นะลูก ตรงต้นไม้เล็กๆนั่น
ถั่วจริงๆเลยอ่ะ
นั่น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 นู่นมองไปทางนู้นนู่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 น มาอยู่กับแม่เนี่ยแม่จ๋าจะชี้ให้ดู นี่นั่นนะไม่ใช่นั่นตรงเสานั่นเห็นยัง เห็นยัง นั่นน่ะเห็นยังตัวเล็กๆน่ะ
แล้วครับ
ไหนเห็นแล้วครับมั่วจัง นั่นไงตรงเสานั่นน่ะ
มันอ้าปากแล้วเห็นมันกำลังอ้าปาก
นั่นมันอ้าปากด้วยอ่ะทุกคนดูน้องอ้าปากด้วยอ่ะ เดี๋ยวแม่จะซูมให้ดูนานพี่บัดดูในโทรศัพท์สิเห็นยัง
เร็ว
เห็นยัง
เร็ว
เนี่ยมันอ้าปากเลยบัดด้วยนะมันทักทายด้วยมันบอกสวัสดีค่ะ ดูมันอ้าปากสวัสดีค่ะเดี๋ยวบัตเตอร์ดูในโทรศัพท์ก็ได้
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นไหมมันอ้าปากสวัสดีค่ะ มันน่ารักไหมล่ะลูก
พี่กันที่กันเลยไม่
อุ้ยไม่เอา